สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามแลงเด้อค่ะ โอ้ย มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อ นี่น้ำพริก น้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูผักลวกค่ะ แล้วก็มีไข่ต้ม มียำลูกชิ้น ยำลูกชิ้นอร่อย ยำลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาอย่างดี แซ่บแซ่บ ไข่ต้มนะคะ วันนี้กินเมนูง่ายๆ กะหล่ำปลีลวก ไข่ต้ม มากินนำกันเด้อจ้า กินง่ายๆ เด้อมื้อ ไข่ต้มเนาะ อร่อย อันนี้ก็ซอสแม็กกี้ ซอสใส่ไข่ต้ม กะหล่ำลวกค่ะทุกคน กะหล่ำลวก หวาน จิ้มน้ำพริกปลาทู กินข้าวกับไข่ต้ม น้ำพริกปลาทู ยำลูกชิ้น กะหล่ำปลีลวก กะหล่ำปลีหวานหวาน ลูกชิ้นปลายำ <coughs> อร่อย กะหล่ำปลีหวานหวาน กินข้าวกับน้ำพริก ไข่ต้ม กินข้าวกับไข่ต้มอร่อย น้ำพริก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ผักกะหล่ำลวกหวาน หวานหวาน ลูกชิ้นปลายำ กะหล่ำปีต้ม หวาน น้ำพริกปลาทู อร่อยนะคะ มากินด้วยกันจ้า กะหล่ำปีนี่อร่อยนะ หวานดี ลูกชิ้นยำก็อร่อย ลูกชิ้นปลาอย่างดีนะ ไม่คาว ยำด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย กะหล่ำปีอร่อยมาก กินผักหลายๆ กินข้าวนำไข่ต้มค่ะ ผักกะหล่ำปีต้ม กะหล่ำปีขายดีหมดแล้ว อร่อยมากนะคะ ข้าวไข่ต้ม กะหล่ำปีต้ม น้ำพริกปลาทู ลูกชิ้นยำ รสแซ่บ เปรี้ยวนำ ลูกชิ้นอย่างดีนะคะนี่ กิโลละ 120 ลูกชิ้นปลาอย่างดีจะไม่คาว อร่อยมาก หมดชามแล้วนะคะทุกคน อร่อยนะคะ อร่อย น้ำพริกปลาทูอร่อยมากค่ะ น้ำพริกปลาทู มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ ลูกชิ้นยำก็แซ่บหลายเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ